In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอเคสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมกอนเกมเมอร์นะครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่นในเกม Hitman Blood Money นะครับ เออวันนี้เราก็อยู่กับ Agent สี่สิบเจ็ด นะฮะ Agent สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด ครับเราอยู่ในโหมดเออความยากระดับ Professional อ่ะตอนแรกเราอยู่ในสวนสนุกแห่งหนึ่ง ซึ่งระเบิดเรียบร้อย เนี่ย มีเฟซสั้นอันนี้รถใครเนี่ย แล้วมีอีแก่ ยืนทำไมไม่รู้ โอเค เดี๋ยว for the guard เราการ์ดกัน ไอ้การ์ด ไอ้การ์ด ไอ้การ์ดอันนี้อะไรเนี่ย ไอ้การ์ด มีเหรียญ มีกล้องวงจรปิด เอ้ยกล้องอะไรสักอย่าง ไอ้การ์ดมานี่ดิ มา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  มันพูดอะไรไม่ได้ยินนะ What the มาทำอะไรที่นี่ ไม่รู้สิมาทำยังไงเอื้อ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 
Fourteen combo.
เต็มเต็มนะฮะโอ้หลับไปแล้วนะครับสบายครับ โอ้ ก็ไปสู่สุคติเรียบร้อยนะฮะ โอ้ไอ้ดำเอ้ยไอ้ดำเหม่งด้วยน่ะ รู้สึกว่าเกมนี้มีแต่คนเหม่งนะกาดก็เหม่งตัวเราก็เหม่งนะฮะ โอเค ได้แบบ third person แล้วกัน การกด เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับเพื่อเล่นใน first person หรือ third person นะครับ Open the door ตรงนี้มีคนเหรอ ปาเหรียญไปดิปาเหรียญไป ปาเหรียญไป อ๋อ ปาเหรียญไป ไปนู่นเลยเออนี่ เอาเอา เอาอีกดอกนึงเอาอีกดอกนึงเอาไปสิบบาทเหรียญละห้า เอารวยเอาไปสิบบาทยี่สิบเลย โอเคนะครับเรียกร้องความสนใจเรียบร้อยนะครับ ปล่อยไปครับ Enter the theater นะครับ ไป theater อยู่ตรงนี้ไปเลย เฮ้ย ใครเนี่ย เฮลเหรอเฮลเหรอ อึ๊บ <coughs> ตาย เอื้อเอื้อ เอื้อหลับสบายเม่งอีกแล้วไอ้นี่ก็เม่ง ไอ้นี่ไม่เม่งนะฮะ โอ้โห เก็บไปก่อนนะฮะกด spacebar เอาปืนครับ โอเค เออสนุกจังเลยได้มาหมุน สนุกนะ โอเค ปีนปีนขึ้นไปนะฮะ โอเค จำทูบโบคลี่เหรอ อะไรคือโบคลี่ คนนี่คนนี่โบคนนี่คนนี่หมีอ่ะ เอ้ย shotgun โอ้ นี่อะไรเนี่ยอ้าว pick lock ไม่ครับ เราทำการเบ่ง เป่งไอ้ยิงไม่โดนเป่ง เป่ง จะจึกจึกทำไมนะโอเค dead body เอ่อ open เอ่อใส่ลงไป ในตู้ศพนะฮะช่องศพ ช่องฟิตของศพนะฮะ โอเคใส่ไอ้นี่ได้ปะเนี่ย สงสัยจะใส่ไม่ได้นะ โอเคเรามาใส่ในกล่องกล่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะโอเคเปิดแล้วก็ใส่ลงไปนะฮะ แต่ภาค Absolution นี่ก็กดทันทีแล้วก็ใส่ให้เลยนะฮะ โอเคให้ดู process ได้อ้าว เอ พี การ์ดหล่นเหรอ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไปลองสวรรค์ไปเออ คีย์การ์ดเอาคีย์การ์ดมานะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ shotgun นะครับเราต้องหยิบไปนะครับอย่าลืมนะฮะ เออ use key card เออใส่ไปรูปบัตรเครดิตนะครับสำหรับเด็กๆนี่ก็เล่นกันนะฮะ รูปบัตรเครดิตรูปบัตรเครดิตเอื้อ โอ้ เอื้อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยววันนี้หน่อย เอื้อทำไมยิงไม่โดนเนาะ เอื้อเอื้อ เอาหมดแล้วเหรอ เยสเด็ดสกับซีเจเอื้อ เรียบร้อยมีไหม มีแค่นี้เหรอ โหแล้ววะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอา shotgun กัน นะมันอยู่ไหน ไหนวะ shotgun นี่ก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะฮะ อ้าวอยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเราเอา shotgun ไปเป่ามันนะฮะ โอเคเราเก็บกระสุนเก็บปืนอะไรให้เรียบร้อยแล้ว แล้ว shotgun เราอะ What the shotgun หาย ไม่เอาไม่ไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะครับ อย่างน้อยแล้วก็ มีปืนตรงนี้ ตรงนี้มี ขนมนมเนยไม่ไปเก็บมาหรอก นะครับเฮ้ย อ๋อ ตอนนี้ถือ shotgun อยู่ โอ้ ผมก็ลง นั่นไงเจอละ เป้เบ้ แบงแบง โอ๊ยมือเร็วดี reload แป้ง โอเคเก็บไปนะฮะหยิบ shotgun ขึ้นมานะฮะ Open the door Go on top What the ฉันต้องการเงินนะ เออเอาไปทำอะไรสักอย่าง เปิดสวนสาธารณะ เวลาเออฉันไม่ให้กันหรอก ไม่มีทางอะไรสักอย่างอะ I believe I can fly อะนะ I don't say นั่นใช่ข้ามได้ปะเออข้ามได้นะ ไม่ต้องดูครับ โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรเลย แต่ตรงนั้นมีไหม มีก็ไม่รีรอนะครับ เป่ง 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 เป่งเดี๋ยวกัน เป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ครับ ก็ทับ A E L elevator เออเต็มเต็มหัว นะครับ ยิงเลยยิง เอื้อ headshot โอเคเดี๋ยวเบรก กล่องก่อนนะฮะ เพื่อ ความอะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยว มันอาจจะหั่นเราไปชิ้นๆได้นะครับ โอเค เราก็ <coughs> เป็นไรมันโอเค เราก็เดินต่อไป อันนี้เป็นผู้หญิงนะครับ เราเป็นเด็กดีครับ เด็กดีก็ต้องทำงี้ เออ ซีเจ โหลด ซีเจ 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 ไหน มีซีเจไหม อะไรจะไม่มีละ โอเค ก็จะ toilet ห้องน้ำชาย ไป เราเป็นอาเบะ อ๋อทำอะไรอ๋อเยี่ยวอีก เยี่ยวเยี่ยวก็โดนยิงสิ เอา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  เออจะตายแล้ว เอ้ยเร็วๆดิ เอ้ยไม่ตายกันแรกแล้วเออกระเด็น เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เออ restart restart ไปเลยเออ โอเคมาต่อกันเลยนะครับ ก็คาดว่าน่าจะถึงตรงนี้มั้งที่เมื่อกี้เราตายนะฮะ <coughs> ก็ไปปรับ เออ speed มานะฮะ เออ ข้ามไปนะฮะ ไม่ต้องไปดูบอลหรอกครับ ซูเคส โอเค แล้วก็เปิดกล่อง sniper มา เยี่ยม ไม่ใช่ sniper นี่ไรเฟิลเป็นไรเฟิลนะฮะ โอเค เราเห็นตรงนั้นครับ อุ้ย โทษ กด X นะครับเพื่อซูม ซูมเข้าไปสดยิงหัวมันนะฮะ โอ้ย ผมไม่ถนัดอ่ะ กด X ละปึ้ง กด X นะครับจำไว้นะเห็นไหมยิงไข่มันนะฮะ Get outside นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ เดี๋ยวทิ้งไป เอื้อเดี๋ยวไม่ลงนะฮะ โอเค เราหยิบ shotgun ขึ้นมานะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่แว่นด้วย โอ้โห เท่มาก หล่อเลยนะครับ แม่เรา agent ของเรานะครับ agent สิบเจ็ด โอเค เราปีนไปนะครับ โอเค เสา ก็ท่อน้ำก็ค่อยๆลงนะครับ Mirror Edge นะฮะ ใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับ คือเสาสีแดงนะโอ้โห โอเค Feed the door to the office นี่ไง office โอเค เราขึ้นไปชั้นบนนะฮะ โว้ เบเบเอ้ยเอ้ยไอ้ผู้หญิง จะไปไหน ไปไหน เอ้ยอ่ะเป็นตัวแมทริกไงวะ หลบกระสุนน่ะ หยิบปืนขึ้นมานะฮะ โอเค เฮ้ย ยิงมันนะฮะ โอเค ปีนออกหน้าต่างนะฮะ โอเค ออกไงเนี่ย กดออกกดอะไรเนี่ย อ๋อ กดอะไรไม่รู้นะครับ ทีนี้ออกให้เองครับ spacebar นี่ก็ไม่ใช่นะฮะ กด shift ก็ไม่เชิงนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า อะไรอะ walkway นี่เปล่า ไม่มีระเบิดเลย แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เห็น ซี โฟร์ ก็ เก็บมานะครับ เก็บไอตัวระเบิดที่กดด้วยนะฮะ โอเค เก็บไปนะฮะ ต่อมาเราก็ ไม่ยากครับ แค่ ความจริงค่อยออกเลยมั้งเนี่ย ไม่ใช่ฮะ โอเค เราหยิบโอริโอ หยิบชิมครีมนะฮะ หยิบหยิบโอริโอขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว ปาไป นะครับ เสร็จแล้วออกจากที่นี่ครับ ออกสิ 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 ออกไง ออกไม่เป็น อยู่นี้จะไม่ปลอดภัยแน่นอนนะฮะอ่ะอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ก่อนแรกครับ เราก็ต้องหยิบนมขึ้นมานะครับ แล้วก็บีบนะครับ ชิมครีมแล้วก็ จุ่มนมครับ อู้ วัดเดี๋ยวทำไมมันไม่ลงนะ จำได้ครับ แล้วก็แล้วก็ เบ้ เบ้ เอ้ยมารีโหลดเลยตอนนี้วะ เบ้ เบ้ โอเค เราใช้เป็นปืน เอ่อ เอส แอล เอ้ยชื่อเบ้ เบ้เบ้ เอา S exit เนี่ย exit ออก escape เยี่ยมนะครับ ออกข่าวหน้าหนึ่งนะครับ killer อ่านไม่ออก นะฮะ อันนี้นะฮะโอ้ ก็ใช้ได้เลยนะฮะ เข้าไปเรียบร้อยนะครับ โอเค enter เอ่อ save profile นะครับ โอเค ก็จะเห็นด้านขวานะครับเป็นโปรไฟล์ชื่อโปรไฟล์นะครับ Gongrean Agent สี่สิบเจ็ด นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้นะครับ แต่วันนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ